ตี้นะ เฮ้ย ลบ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  ใคร เฮ้ย อย่าให้ฉันเข้าไปหาแกนะไอ้หนู โอ้โหรอมา10 ปีแล้วยายก็ยังไม่เข้ามาสักที นี่ยาย เปิดประตูมันยากนักหรือไง ทำไมยายทำแบบนี้เนี่ย ยายเอากับดักมาวางไว้หน้าบันไดโอ๊ยจิตใจทำด้วยอะไร หวังว่าเราคงจะประกอบปืน shotgun ได้โดยเร็วเว้ยโอ้ยอุ้ยเสียงดังมาก ประกอบปืน ประกอบปืน แต่แล้ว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 เข้าเข้าเข้า ปิดประตูด้วย โอ้ยเสียงดังขนาดนี้ ยายแกไม่พลาดแน่ อยากจะเล่นซ่อนแอบกับยายข้างล่างนี้ก็ไม่บอก นั่นไง โอ้แกลงมาแล้ว โอ้ตัวก็อ้วนมาก โอ้ดูสิ คอและหัวของฉัน มันพังงกไปชั้นสองแล้วเนี่ย คุณยายแกทำอะไรข้างล่างนี้ล่ะฮะ ฮะเออแอนระแนโอ้โหงอ งอหงิกหงิกงอ จังหวะนี้แหละ โอ้โห คุณยายเต็มประตูเลย ปิดประตู เยี่ยม แล้วก็ปิดอีกไอ้เปิดดิไปเปิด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 นี้ปิดนี้ปิดนี้ปิดเยี่ยม เอาละยาย ขอให้มีความสุขกับการอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะจ๊ะ ดูจมูกยายง้างกับขอบประตู พี่มาแล้วจ้า ฟับ ใส่ทุกอย่าง ประตูได้แล้ว